So beautiful, so beautiful, so beautiful.
นี่ก็แซ่บนี่ก็แซ่บนี่ก็แซ่บแซ่บแซ่บเด็ดทอยของเจ๊ช่วงนี้มีคิวออกสื่อบ่อย บรรดาตากล้องเลยต้องแชะภาพฝ่ามือพิสดารที่วันนี้เหมือนจะมีคู่แข่ง
นั่นแหละ
เอาเป็นว่าถ้าโพสสั้นๆ ชนิดปุ๊บปั๊บรีบกลับบ้านท่าก็ออกมาเป๊ะ แต่ถ้าต้องยืนนานๆ งานนี้ เดอะทอยอาจจะติดปัญหาเรื่องการ create ท่าฝ่ามือพิสดารไม่ทัน
เราเป็นคนชอบนิ้วกลางครับ นิ้วกลางเป็นนิ้วที่ยาวที่สุด สวยที่สุด มีหลายท่าเลยครับ
สาธิตท่าที่ชอบนิดนึงได้ไหมคะ
มีหลายท่าที่ผมชอบ